เจาะหูแหนบเลเซอร์เป็นยังไงไปชมกันฮะ คันนี้ก็มีการจัดทรงครับจัดทรงด้านหน้าเท่าไหร่4 สอดฮะ มาชมด้านหลังฮะ4 สอดเช่นเดียวกันฮะเจาะหูแหนบมุดลงไปดูหน่อย นี่ฮะเจาะหูแหนบแบบนี้นะครับงานตัดเลเซอร์และเจาะแล้วใช้ระดับเลเซอร์ด้วยเป๊ะแน่นอนนะครับมาดูกับโช้คหลัง Super J นะครับ Super J ตัวนี้ลูกค้าใส่มาแล้วนะฮะแต่ว่าลูกค้าช้ำใจฮะ สเปคไม่ได้ครับผมเปลี่ยนใหม่ฮะ เป็น Super J สเปคที่ได้ระดับด้วยนะครับนี่ ใครอยากได้ทรงแบบนี้ ทรงแบบนี้เลย ใครทรงแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับผมก็ดูแลให้ทุกคันนะครับก็เรื่องการ feeling การขับนะครับลูกค้าคือคันนี้ตอนแรกมัน อยากนิ่มกว่านี้นะครับลูกค้าเลยบอกว่าขอทรงใหม่ด้วยแล้วก็ให้มันนิ่มด้วยนะครับก็ถูกใจนะครับก็จบไปแล้วครับเดี๋ยวลูกค้าจะขอกลับแล้วนะครับก็เลยมาขอถ่ายสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงยีราฟแคะนะครับสำหรับใครที่อยากได้ยางหนานะครับก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ เราทำตามสั่งเหมือนกะเพราไก่ไข่ดาวแน่นอนนะครับอ่ะใครอยากได้ก็บอกได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม